สวยงามไปเลย สะพานนี้ต่ำที่สุดแล้วนะ โอ้ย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 เกือบไปแล้ว ตรงข้ามกับโรงแรมเป็นที่จอดรถนะ ไป มามามาค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งรถ เอ๋เอ๋ ทางโรงแรมเขาจะไม่ให้เราเสียแคลอรี่เลยใช่ไหม ให้กินอย่างเดียวเลย โอเคแล้วก็มาถึงแล้ว
โอ้มามาแล้วกินนี่จอดแล้ว
ขอบคุณครับ นั่งเรือมาเอ้ยนั่งเรือนั่งรถมาเลยนะ เออเป็นไง
เนี่ยอันนี้
ด่านแรกไปแล้ว
ไหม
ป้าถ่ายอยู่อ่ะป้าถ่ายอันนี้ ไม่ใช่รถรถกอล์ฟ <coughs> เข้ามาที่โรงแรม ทะลุทะลุไปด้านหลังเลย คนนั่งรอกันเยอะเลยแม่ไปทางขวา ที่นี่น่า <coughs> จะมีเรือสองลำนะระหว่างเรือบุฟเฟ่กับเรือสั่งอาหารเอาแต่จะมีค่าหัวขึ้นคนละร้อยโปรโมชั่นมันร้อยแปดสิบบาท ฮะ ออกตอนทุ่มครึ่งครับ
แล้วทำไมมันมา
แต่นั่งได้ตั้งแต่หกโมงครับ
มีข้างในเรือด้วย
ใช่มีข้างในด้วย
มีอะไร
อันนี้ป้าไม่รู้ว่ามันเป็นเรือบุฟเฟ่หรือเรืออะไร โชคดีนะวันนี้มาหน้าฝนนะดูอากาศมันน่าจะร่มรื่นอยู่นะฟาร์ม
ถือว่าด้วยว่าไปตรงเรือเลยอ่ะ
นะวาร์ปขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แค่แค่
อ้าว จะวาร์ปก็วาร์ปวาร์ป แง่ขึ้นมาก็ แง่
แล้วข้างบนมันมีสัตว์ข้างบนมันมีสัตว์
อะไรนะครับ อืมอืมอืม
มันจะเวียนหัวหรือเปล่าล่ะ
ไปนั่งเล่นก่อนลูก
ร้อนมาก แดดมันจะส่องตาไหม
ไม่หรอก
ตาไหมเนี่ยท่านผู้ชม
เราเดินมาชมวิวกันด้านข้างเรือนะฮะ อ้าวมาได้ยังไงอยู่คนละอยู่คนละลำเลย ข้างๆเป็นเรือบุฟเฟ่นะครับ ข้างซ้ายเป็นเรือ อาหาร สั่งเอาเป็นเมนู จะมาเดินดูหน้าเรือ
มีห้องกัปตันเหรอ
กัปตันอเมริกา นั่นเป็นสะพานกรุงอ้าวโอ้โหไปข้างล่างแล้วเหรอครับมันกว้างไหมข้างล่างอ่ะ เตะบอลได้เลยเปล่า <laughs> เออ
มีห้องมีห้องใต้ดินด้วย
ห้องใต้ดินไอ้ก็ห้องข้างล่างอ่ะลูกห้องห้องข้างล่างห้องแอร์ไง โฟกแล้วแล้วเรือป้าเอ๋
ก็จากเราไป
จากเราไปไม่ใช่จากเขาไปสนุกกับเราก่อนเขาไปสนุกก่อน
หน้าผา
นู่นไปแล้ว ป้าเอ๋คงจะกินบุฟเฟ่อยู่ไม่สนใจแล้วล่ะ
แล้วเราจะได้ไปตอนไหนอ่ะ
ฮะ
เราจะได้ไป
เรือลำนั้นไปเราคงได้ใกล้ไปแล้วล่ะลูกอาบาโฟก เขากลับเรือเนี่ย เรือหมุนไปละ
เขาจะไปไหนอ่ะ
เขาจะไปเขาน่าจะขับวนอยู่แค่นี้ลูกวนวนอยู่ละแวกนี้น่าจะไม่ไปไหนอ่ะ
มาดูกันมันจะใช่ไหม
<laughs>
มองซะน่าตกใจนะ
เขาตีระฆังแล้วอ่ะ
เออ
น่าจะเป็นสัญญาณของการออกเรือ หรือไฟไหม้วะ ไฟไหม้หรือออกเรือ โอ้โหย โก้ เก้าแปด
แปดเจ็ด
เจ็ด
หก
หก
หกห้าสี่สามสอง
เฮ้ยมันเร็วไปเรือเขาสตาร์ทไม่ทัน โอ้สวยงามไปเลย เออ ว้า ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่ายืนกันนะสะพานนี้ต่ำที่สุดแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูแล้วกับถึงมือป้า โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โหมากันทีที ระวังหัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ นี้ ฟาร์ม bye bye นะคลิปนี้ bye bye